แต่ใจข้างในยัง คิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงอ้างว้าง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
หลังจากที่ไม่ได้เจอเน็ตเจมมาประมาณ 2 เดือนเต็มๆนะคะ วันนี้เราก็มาส่งเน็ตเจมที่สนามบิน
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อที่มีเธอข้างข้างกัน คนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน
มาหาแล้วนะคะ
มาหาแล้วนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ทั้งสองคนเลย เย้
บ๊ายบาย